นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของสวน ที่พระตำหนักแม่ฟ้าหลวงสวนดอกไม้นะครับ ที่นี่ดอกไม้สวยทั้งปีนะครับ ความงดงามของสีสันแห่งดอกไม้เมืองหนาวที่พระตำหนักดอยตุง ที่สวนดอกที่พระตำหนักดอยตุง ที่เราเรียกง่ายๆก็คือว่า สวนดอกไม้สมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงของประเทศไทยนะครับ ชมดอกไม้เคล้าเสียงดนตรีนะครับ ความงดงามของดอกไม้เมืองหนาวของที่นี่นะครับ สวยงามมากครับ อากาศก็ดีมากครับ ตอนนี้น่าจะ 17 องศาครับ เย็นกว่าห้องแอร์นะ นี่ทางเดิน วันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันประปรายนะครับ เนื่องจากว่าเข้าสู่การทำงานแล้ว สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด หรือว่ามาจากกรุงเทพมหานคร ก็กลับไปเกือบน่าจะหมด เกือบจะหมดแล้วฮะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของความสวยงามของสวนดอกไม้ของสมเด็จย่า แม่ฟ้าของแผ่นดิน นี่ก็มีซุ้มขายของที่ระลึกด้วยนะครับ ของสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ สวยงามมาก ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากจะเชิญชวนฮะ มาเที่ยวที่พระตำหนักดอยตุง สวนดอกไม้ นี่ก็คือเส้นทางเดินนะฮะ ปูด้วย อิฐตัวหนอนนะครับ แข็งแรงมาก สวยด้วยนะ
นี่คือใคร นี่คือใคร
ไปแล้วไปพ้น
มากะ
จะขึ้นไปแล้วอ่ะยาย มา
ไปไปไปถ่ายถ่ายมาแล้วเลย
ครับก็คงจะยุติการถ่าย ความสวยงาม ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ